ชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่เพนด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคนวันนี้พามาเปิดวาร์ปที่นี่เลยค่ะ เรามาดูวิธีการย่างข้าวเกรียบกันค่ะ ดูสินี่เป็นแผ่นเลยนะคะ นี่คุณแม่กำลังย่างอยู่จ้า เห็นคุณแม่บอกว่าไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะ <laughs> อันนี้ต้องไฟอ่อนๆโอ้แล้วต้องรีบกลับ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้ <laughs> โอ้โห กว่าจะได้กิน สุกไปแล้ว1แผ่นค่ะ ตอนนี้เราสั่งไปนะคะ ทั้งหมด6แผ่น รอค่ะรอ ไหนคะพอสุกแล้วนะคะ ก็จะมาม้วนนะคะ กับกระบอกไม้ไผ่ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะ อันนี้แผ่นที่2อ๋อ สีเขาก็จะเหลืองออกแบบนี้
จ้ะเป็นฟักทอง
มันก็คือสุก มันก็คือสุก ถ้าตรงไหนที่มันยังไม่นี่มันก็คืออย่างนี้อยู่
ใช่
ปุ๊บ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  ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว แผ่นที่2ของเรา โหทุกคนมันต้องอาศัย ความชำนาญ <laughs> ไม่งั้นไหม้แน่ๆเลย <laughs> ไม่ได้กินหรอก
เออ
แผ่นที่3ลงไป มาดูแผ่นนี้กัน ม้วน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 นี่ได้แล้วค่ะ2แผ่นทั้งหมด6แผ่น เห็นไหมคะมันก็จะเวลามันสุกมันก็จะปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆ ฟักทองผสมกับอะไรคะแม่ มันเป็นเหมือนเส้น
แป้งมะพร้าว
ๆอ๋อมะพร้า
น้ำตาลค่ะ
วขูด
ใช่มะพร้าวขูด
เหมือนมะพร้าวที่เขาทำมะพร้าวแก้วใช่ไหม ที่มันเป็นเส้น
ใช่ค่ะแต่เราต้องเอาไปตากให้แห้ง
ๆค่ะ แล้วก็ผสมพวกน้ำตาลเคี่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อ
แล้วก็ไป
แล้วทำแผ่นนี้ก็คือตากเหมือนมะม่วงกวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไปไหนมาคะคุณป้า
อ๋อ โอ้โหดูสิ
นะคะ
นี่แผ่นที่4ของเราลงไปแล้ว สีสวยสีสวย
เขาใส่มาให้
แผ่นสุดท้ายแล้วจ้า ครบแล้ว6อัน
ใช้ถุงไม้
สวยงาม
นี่ป้า ยังไม่ยังนะคะ
ค่ะ
ยังร้อนอยู่
อ่า จริงๆนะ นี่ได้มาแล้วค่ะ6อันทุกคน ข้าวเกรียบนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย